อันนี้จะเป็น B ทู โฉมใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ตัวเครื่องเนี่ยถูกออกแบบมาให้ระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิม ตัวมอเตอร์เนี่ยใช้ขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม หัวปั๊มเป็นสีนิกเกิลแบบใหม่นะ แข็งแรงทนทานกว่าเดิม เพิ่มดีไซน์เกณฑ์วัดแรงดัน ปรับแรงดันได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาร์ น้ำหนัก สิบสอง กิโลนะตัวเครื่องแรงไหลเนี่ยอยู่ที่ แปด ลิตรต่อนาที สี่ร้อยแปดสิบ ลิตรต่อชั่วโมง สวิตช์อย่างดีนะครับ สามารถถอดเปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้เลย อายุน้ำมันเครื่องก็จะอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ชั่วโมงนะครับ สายที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นสายถักแล้วก็หุ้มด้วย พี วี ซี อีกชั้นหนึ่งนะครับ ทนความร้อนแล้วก็รับแรงดันได้สูงมาก แล้วก็เป็น fast coupling ด้วย เสียบปุ๊บ ล็อกอัตโนมัตินะฮะ ตัวปืนก็เหมือนกัน นี่ก็ fast coupling เช่นเดียวกันปึ๊บ เราจะปลดออกนะฮะ ก็ดึงนี้ปุ๊บหลุดออกเลย นี่ง่ายมาก เวลาปลดก็ปลดง่าย เพียงแค่ดัน coupling นี้ก็เด้งออกมาเลย สายทางน้ำเข้านะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะตัวนี้ แล้วส่วนสายฉีดน้ำปลดไวเอาไปเลย สิบ เมตร แล้วก็พร้อมกับสายไฟนะครับเขามีมาให้ สาม เมตร แต่ว่าในชุดที่เราขายอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้รวมปลั๊กกันดูดนะครับ ถ้าใครต้องการปลั๊กกันดูดเนี่ยสามารถสั่งซื้อเพิ่มได้ อุปกรณ์ภายในกล่องเพิ่มเติม มีข้อต่อหัวปืนยาวนะครับ แล้วก็ข้อต่อกรองน้ำทางน้ำเข้านะครับ ราคา หกพันห้าร้อย บาท รับประกันนานถึง หนึ่ง ปีเลยนะครับ เป็นแบรนด์ไทยแบรนด์เดียวที่มีอะไหล่ครบ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องอัดฉีดตัวเครื่องนี้ผ่านมาตรฐานมอกแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นมั่นใจหายห่วงเรื่องคุณภาพมาตรฐานและความปลอดภัย ก็ flowenergy นะครับพร้อมจำหน่ายที่ร้าน Toolspartner แล้วนะครับ ใครที่สนใจสั่งซื้อออนไลน์กดที่ตะกร้าสีเหลืองซ้ายล่างนะครับ ใครอยากมาหน้าร้านอยู่ที่บ้านโป่งราชบุรีเข้ามาได้เลยนะครับสวัสดีครับ